สวัสดีครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเช็คตัวสว่านไร้สายของ Bosch นะครับว่า มันเสียเพราะอะไรนะเพราะคือตอนนี้เนี่ยเรา ที่ใช้มาเนี่ยคือกดอยู่ดีๆก็กดแล้วไม่ทำงานนะครับผม อ่าแล้วก็มาเช็ค อันนี้ถอดเช็คก่อนว่าอันนี้สันนิษฐานดูว่าสวิตช์น่าจะเสียนะครับ เดี๋ยวเรามาถอดเช็คอันนี้วิธีเช็คนะครับก็ อันนี้ก็วัดแบตก่อนว่ามันมีไฟไหม อ่าอันนี้ผมเอา สายจิ้มข้างในเพราะว่าตัว มิเตอร์มันวัดไม่ถึงครับ มันจิ้มไม่ถึง อ่าปิดขั้วปิดขั้ว อ่าได้สิบสองโวลต์นะครับ อ่าสิบสองโวลต์นะครับผมแสดงว่าแบต ตัวนี้มีครับผม อ่าเดี๋ยวเราทดสอบดูนะครับ ว่าตัวนี้จะใช่สวิตช์หรือเปล่าที่มันเสียนะ ก็เสียบเข้าไปครับ แล้วก็เราก็มาวัดตรง ตัว out output ที่ออกมาจากสวิตช์ครับก็ออกมาเข้าตัว มอเตอร์นะครับก็วัดตรงนี้ได้เลยครับ จิ้มดูนะครับ จิ้มดูตัวนี้มันจะเป็นศูนย์อยู่นะครับ เดี๋ยวเรากดสวิตช์ครับกดสวิตช์ดู อ่าเดี๋ยวเรากดสวิตช์ดูนะครับ อ่าตอนนี้จิ้มมิเตอร์เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เป็นศูนย์อยู่นะครับกดสวิตช์ดูนะครับถ้ากดแล้ว ไฟต้องออกมาสิบสองโวลต์นะครับถ้าไม่ออกแสดงว่าสวิตช์น่าจะเสียแล้ว ไม่ออกครับ ไม่ออกตัวสวิตช์ คาดว่าน่าจะเสียครับ เดี๋ยวเราสั่งสวิตช์มาเปลี่ยนอีกทีนะครับผม